ด่วน สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยพบทีมชาติจีนกลายเป็นประเด็นที่แฟนบอลทั้งประเทศให้ความสนใจอย่างล้นหลาม เพราะนี่ไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลธรรมดา แต่คือเกมแห่งศักดิ์ศรีโอกาสและความหวังในการเข้าสู่รอบลึกของรายการระดับเอเชีย การจัดทัพแบบจัดเต็มในระบบ สาม สี่ สาม ที่เน้นเกมสวนกลับเร็วถูกมองว่าเป็นหมากเด็ดของทีมชาติไทยในการรับมือกับทีมชาติจีนที่มีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายความเร็วและประสบการณ์ในเวทีใหญ่บรรยากาศก่อนเกมเต็มไปด้วยความตึงเครียด ความคาดหวังและแรงเชียร์จากแฟนบอลที่อยากเห็นช้างศึกสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง สิบเอ็ด ตัวจริงของทีมชาติไทยในเกมนี้ถูกคาดหมายว่าจะเป็นการผสมผสานระหว่างนักเตะประสบการณ์สูงกับพลังหนุ่มที่กำลังพุ่งขึ้นมาอย่างน่าจับตา ผู้รักษาประตูยังคงเป็นด่านสุดท้ายที่ไว้ใจได้ด้วยปฏิกิริยาที่รวดเร็วการยืนตำแหน่งที่แม่นยำและความนิ่งยามเผชิญแรงกดดันกองหลังสามคนถูกเลือกมาอย่างพิถีพิถัน เพราะต้องรับมือกับแนวรุกจีนที่มีทั้งความสูงใหญ่และความเร็ว การยืนเป็นสามเซนเตอร์ช่วยเพิ่มความแน่นในแดนหลัง และเปิดโอกาสให้วิงแบ็กเติมเกมรุกได้อย่างอิสระมากขึ้น ระบบ สาม สี่ สาม ที่ทีมชาติไทยเลือกใช้ไม่ใช่เพียงแค่การตั้งรับแล้วรอสวนกลับแบบไร้ทิศทางแต่เป็นระบบที่ต้องอาศัยวินัยแท็กติกและความเข้าใจเกมของนักเตะทุกคน วิงแบ็กทั้งสองฝั่งมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง พวกเขาต้องขึ้นลงตลอดทั้งเกมเติมเกมรุกเมื่อมีโอกาสและถอยลงมาเป็นแนวรับเมื่อถูกกดดัน ความฟิตและความเร็วคือหัวใจของตำแหน่งนี้ เพราะหากพลาดเพียงเล็กน้อยอาจเปิดพื้นที่ให้จีนโจมตีได้ทันที แดนกลางของทีมชาติไทยในเกมนี้ถูกวางให้เป็นศูนย์กลางขององค์การเปลี่ยนจังหวะเกมมิดฟิลด์สองคนต้องทำหน้าที่ทั้งตัดเกม สร้างเกมและเชื่อมบอลจากหลังไปหน้าความสามารถในการอ่านเกมและการตัดสินใจที่รวดเร็วจะเป็นกุญแจสำคัญ หากแดนกลางไทยสามารถต้านความแข็งแกร่งของจีนได้ เกมจะเปิดโอกาสให้แนวรุกได้เล่นในพื้นที่ที่ถนัดมากขึ้น การจ่ายบอลทะลุช่องและการเปลี่ยนเกมจากกลับเป็นรุกอย่างรวดเร็ว คืออาวุธสำคัญที่ทีมชาติไทยเตรียมใช้ แนวรุก สาม คนในระบบ สาม สี่ สาม ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความหลากหลายในการเข้าทำ ปีกสองฝั่งต้องมีทั้งความเร็วเทคนิคและความกล้าในการดวลตัวต่อตัวขณะที่กองหน้าตัวกลางต้องเป็นทั้งจุดพักบอลและตัวจบสกอร์ การเคลื่อนที่โดยไม่ใช้บอลการดึงตัวประกบและการวิ่งทำทางคือรายละเอียดเล็กๆที่อาจเปลี่ยนผลการแข่งขันได้ในเกมระดับนี้การสวนกลับเร็วเพียงไม่กี่จังหวะอาจเพียงพอสำหรับการทำประตูที่มีค่ามหาศาล ทีมชาติจีนถือเป็นคู่แข่งที่ประมาทไม่ได้ พวกเขามีโครงสร้างทีมที่แข็งแรง นักเตะหลายคนเล่นในลีกที่มีมาตรฐานสูง ความแข็งแกร่งทางร่างกายและลูกกลางอากาศคือจุดเด่นที่ทีมชาติไทยต้องระวังเป็นพิเศษ การป้องกันลูกตั้งเตะการยืนตำแหน่งในกรอบเขตโทษและการสื่อสารในแนวรับจึงต้องแม่นยำที่สุด ความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาทีอาจนำไปสู่การเสียประตูได้ทันที อย่างไรก็ตามทีมชาติไทยเองก็มีจุดแข็งที่ชัดเจนเช่นกัน นั่นคือความเร็วความคล่องตัวและการเล่นเป็นทีมนักเตะไทยมีความเข้าใจระบบแอร์และเล่นร่วมกันมานาน ความสามารถในการครองบอลในพื้นที่แคบ และการต่อบอลสั้นที่แม่นยำสามารถสร้างปัญหาให้แนวรับจีนได้ หากจีนดันเกมสูงเกินไปช่องว่างด้านหลังจะกลายเป็นพื้นที่อันตรายที่ทีมชาติไทยรอจังหวะโจมตี เกมนี้จึงถูกมองว่าเป็นการวัดกึ๋นของกุนซือทั้งสองฝั่ง การเลือกใช้ระบบ สาม สี่ สาม ของทีมชาติไทยสะท้อนให้เห็นถึงความกล้าและความเชื่อมั่นในศักยภาพของนักเตะ การไม่ตั้งรับต่ำจนเกินไปแต่พร้อมจะโต้กลับอย่างรวดเร็วและเฉียบคม คือแนวคิดหลักของแผนนี้หากทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ เกมนี้มีโอกาสจบลงด้วยผลลัพธ์ที่แฟนบอลไทยฝันถึง บรรยากาศในสนามคาดว่าจะเต็มไปด้วยแรงเชียร์จากแฟนบอลไทยที่ตามมาให้กำลังใจไม่ว่าจะเล่นในบ้านหรือเยือน เสียงเชียร์เสียงกลองและธงชาติที่โบกสะบัดคือพลังพิเศษที่ช่วยกระตุ้นนักเตะในสนามให้ทุ่มเทเกินร้อย นักเตะหลายคนเคยยืนยันว่าการได้ยินเสียงแฟนบอลคือแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้พวกเขาวิ่งจนหมดแรงและสู้จนวินาทีสุดท้าย ความกดดันในเกมระดับเอเชียไม่ใช่เรื่องง่าย นักเตะต้องรับมือกับทั้งความคาดหวังจากแฟนบอล สื่อและตัวเองความนิ่งทางจิตใจจึงสำคัญไม่แพ้แท็กติกในสนาม การเสียประตูเร็วอาจทำให้แผนที่วางไว้ต้องเปลี่ยนไป แต่หากทีมชาติไทยสามารถรักษาสมาธิแอร์และเล่นตามแผนได้อย่างมีวินัย โอกาสในการสร้างเซอร์ไพรส์ก็ยังเปิดกว้าง การเข้ารอบเอเชียไม่ใช่แค่ความสำเร็จในเชิงผลการแข่งขัน แต่ยังหมายถึงการยกระดับภาพลักษณ์ของฟุตบอลไทยในสายตานานาชาติ มันคือสัญญาณว่าฟุตบอลไทยกำลังเดินมาถูกทาง การพัฒนานักเตะเยาวชนระบบลีกและการทำงานของทีมชาติเริ่มเห็นผลเป็นรูปธรรม เกมกับจีนจึงเป็นเหมือนบททดสอบสำคัญ ว่าทีมชาติไทยพร้อมแค่ไหนสำหรับเวทีที่ใหญ่ขึ้นและยากขึ้น ในมุมมองของแท็กติกเกมสวนกลับในระบบ สาม สี่ สาม ต้องอาศัยจังหวะและความแม่นยำสูง การตัดสินใจว่าจะเร่งเกมหรือชะลอเกมในแต่ละจังหวะเป็นสิ่งสำคัญ นักเตะต้องอ่านสถานการณ์ได้ดีและสื่อสารกันตลอดเวลา การซ้อมอย่างหนักก่อนเกมถูกออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนเข้าใจบทบาทของตัวเองอย่างชัดเจน และลดความผิดพลาดที่ไม่จำเป็น หากมองในรายละเอียดเล็กๆการดวลตัวต่อตัวตามริมเส้นการแย่งบอลจังหวะสองและการเข้าปะทะในแดนกลางล้วนเป็นจุดตัดสินเกมได้ทั้งสิ้น ทีมชาติไทยต้องกล้าเล่นกล้าชนและไม่ถอยหนีจากการปะทะขณะเดียวกันก็ต้องเล่นอย่างฉลาด ไม่เสียฟาวล์ในพื้นที่อันตรายและไม่เปิดโอกาสให้จีนใช้ลูกนิ่งเป็นอาวุธ ช่วงท้ายเกมอาจเป็นช่วงที่ตึงเครียดที่สุด หากสกอร์ยังสูสีความฟิตของนักเตะและการแก้เกมจากม้านั่งสำรองจะมีบทบาทอย่างมาก การเปลี่ยนตัวที่ถูกจังหวะอาจเปลี่ยนโมเมนตัมของเกมได้ทันที นักเตะสำรองต้องพร้อมลงมาเติมพลังและสร้างความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความเร็วในแนวรุก หรือการเพิ่มความแน่นในแนวรับเพื่อรักษาผลการแข่งขัน แฟนบอลจำนวนมากเชื่อว่าเกมนี้จะเป็นหนึ่งในเกมที่น่าจดจำของทีมชาติไทย ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรการได้เห็นนักเตะไทยสู้กับทีมระดับทวีปอย่างจีนด้วยความกล้าและความมุ่งมั่น คือภาพที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่และวงการฟุตบอลไทยโดยรวม การจัด สิบเอ็ด ตัวจริงแบบจัดเต็มและเลือกใช้แผน สาม สี่ สาม สวนกลับคือการประกาศเจตนารมณ์ว่าทีมชาติไทยไม่ได้ลงสนามเพื่อแค่ประคองตัว แต่ลงมาเพื่อสู้และคว้าชัยชนะ เมื่อเสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้น ทุกอย่างที่พูดถึงก่อนหน้านี้จะถูกตัดสินในสนาม เก้าสิบ นาทีหรือมากกว่านั้นนักเตะ สิบเอ็ด คนในสนามจะต้องแสดงให้เห็นถึงหัวใจ ความสามัคคีและคุณภาพที่แท้จริงหากพวกเขาทำได้ตามแผนที่วางไว้ โอกาสในการเข้ารอบเอเชียก็ไม่ใช่แค่ความฝัน แต่คือเป้าหมายที่อยู่ใกล้แค่เอื้อม และไม่ว่าจะจบลงอย่างไรเกมนี้จะถูกจารึกไว้ในความทรงจำของแฟนบอลไทยในฐานะอีกหนึ่งบทพิสูจน์ของช้างศึกบนเวทีเอเชีย